วันนี้นะคะกินก็อยู่ที่ร้าน Top Sound ค่ะ ที่เห็นข้างหลังเลยนะคะ คือกินเอารถของกินนะคะ มาติดฟิล์มกรองแสงค่ะ ประเด็นก็คือว่าจริงๆน่ะรถก็มีฟิล์มอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันเป็นฟิล์มที่มากับตัวรถใช่ไหมคะ ซึ่งกินรู้สึกว่ามันยังแบบ ไม่ได้กันความร้อนเท่าไหร่อ่ะวันนี้กินก็เลยแบบมาเปลี่ยนค่ะ มาเปลี่ยนเป็นฟิล์ม SOKOOL นั่นเองค่ะ ติดให้มัน cool ทั้งรถเลยค่ะวันนี้นะคะกินก็มาติดฟิล์มกรองแสงที่เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ทุกคนข้อดีของฟิล์มเซรามิกนี้มันดียังไงใช่ไหมคะ คือทางร้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาแสงที่มันมากระทบเราเนี่ยยิ่งเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องผิวมันสำคัญมากๆเลยค่ะ พอแสงมันกระทบเข้ามาเนี่ยเขาก็จะผลักมันออกเลยจ้า SOKOOL ก็จะผลักเขาออกไปเลยค่ะ แสงอาทิตย์เนี่ยที่มันทำลายผิวเรา มันก็จะไม่เข้ามาที่ผิวเราค่ะ ซึ่งมันดีต่อความเป็นผู้หญิงของเรามากๆเลยค่ะ แนะนำทุกคนเลยนะคะ มาที่ร้าน Top Sound ได้เลยค่ะ หาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ทางเลียบทางด่วนรามอินทราเลยค่ะ เข้าไปดูใน IG ก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะกินก็ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่ากินขึ้นมาอยู่บนรถเนี่ย คือความรู้สึกมันแบบแตกต่างมากเลยค่ะ อันนี้แบบว่าไม่ได้โมนะทุกคน เพราะว่าจากตอนแรกที่ขับรถมาเนี่ย เวลากินขับมาแล้วเวลาขับตอนเที่ยงใช่ไหมแสงมันกระทบที่แขนเราอ่ะเราก็จะร้อน แต่ตอนนี้คือ ตอนนี้ก็คือยังมีแดดอยู่นะทุกคนเห็นไหมยังมีแดดอยู่นะคะ แต่ว่าสีฟิล์มเห็นปะมันมีความแตกต่างจ้า มันกันแสงจริง ๆ แต่มันไม่มืดค่ะ ต้องบอกเขาเลยว่าอันนี้คือเป็นแบบคอนเซปต์หลักของเขาเลยนะคะ คือฟิล์ม SOKOOL เขาเนี่ยเป็นฟิล์มเซรามิกที่มืดนอกสว่างในแล้วก็ลดความร้อนดีด้วยค่ะ อันนี้นี่นะคะ mini heart ให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนค่ะ